Till senaste nytt från dagens ridsportstämma. Förlängda preskriptionstider och tydligare regler kring kränkningar och sexuella trakasserier.
มื้อนี้ข่อยหมก ปลานะคะทุกคนปลาแซลมอนนะคะ
Det var några av förslagen som kommit in till
นี่ค่ะ
Tillbaka.
Svenska Ridsportförbundets stämma
Bacon.
อ๋อ
idag, där flertalet av de drygt 40
Bacon salad with
นี่ค่ะทุก
inkomna
rice and
คนเป็นตา
motionerna.
tomat.
แซ่บบอค่ะทุกคนบ่มีผักอีตูดอกค่ะข่อยใส่ต้นหอมผักหอมหัวหอมใหญ่นะคะ
I eat every day, so I'm not so hungry.
มันค่ะทุกคนข่อยกินหมกปลาแซลมอนคนเดียวนะคะผู้ใหญ่เรากินทอดอันนี้นะคะเบิ่งเหลือ3ตอน ทอดหมู3ชั้น
So good to me.
มาค่ะทุกคนบาดนี้มากินข้าวกับหมกปลาแซลมอนนำข่อยนะคะข้าวเหนียวข่อยเบิดนะคะข่อยก็เลยหุงข้าวเจ้าข้าวเจ้าก็หุงแต่เมื่อวานนี่แหละค่ะข่อยใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เลยอุ่นพ่อใหญ่แล้วก็สิเอาไปเอา น้ำให้ไก่
I hela stolen blåser han ju.
โยมีเก็บรสแซ่บค่ะแซ่บแซ่บค่ะทุกคนไปค่ะทุกคนเฮากินข้าวอิ่มแล้วเฮาออกไปข้างนอกกัน ข้างนอกก็แดดดีอยู่หรอกค่ะ แต่ว่าลมแห่งหนาววีวีเมื่อเช้านี่เมื่อคืนนี่น่ะ-4องศา-5องศาพุ่นน่ะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้น่ะจะหดแปลงผักก่อนเสียงเด็กน้อย เสียงเด็กน้อยเขาเล่นกัน อากาศก็เย็นเย็นค่ะทุกคน วันนี้อากาศเย็นจ้วยจ้วยอยู่ค่ะทุกคน พ่อใหญ่ฝรั่งเลาซ่อม รถอีกนะคะ เมื่อวานนี่แหละค่ะคันที่ข่อยบอกว่าเลาซ่อมเสร็จเรียบร้อยนั่นแหละแต่ว่าเราก็จะเฮ็ด อย่างอื่นอีกนะคะเพื่อว่าจะได้เอาไปตรวจสภาพนะคะ จะต้องเฮ็ดให้ ตรวจสภาพให้มันผ่านนะคะทุกคน ก่อนจะใช้งานเราจะต้องตรวจสภาพรถก่อนนะคะ เสียงเด็กน้อย บ้านตรงข้ามนั่นนะคะเขาเล่นฟุตบอลกัน หนาวโพดค่ะทุกคนไปเฮาไป ขึ้นไปคุยกันข้างบนดีกว่า <laughs> วันนี้ก็ยังบ่ทันได้ หดต้นนะเบี้ยพริกเบี้ยนี่แหละค่ะ เคยเอาไปฝากเพื่อนร่วมงานนะคนละ4ต้นนะคะ ให้ลูกชายใหญ่พ่อใหญ่ไปกะ6-7ต้นลูกชายน้อยเอาไปกะ6ต้น เอาไปฝากเพื่อนร่วมงาน2คนแล้วนะคะคนละ4ต้น แต่ว่าเมื่อวันจันทร์นี่เอาไปฝากอีก เพราะว่าข่อยน่ะถือไปบ่ไหวนะคะ เอาไปเที่ยวหลายบ่ได้ นี่นะคะอ่ะ หดซ้ำนี่ล่ะ หดหลายมันสิตาย <laughs> ไปค่ะเฮาขึ้นไปเว้ากันเทิงเฮือนดีกว่านะคะ เพราะว่าอยู่ข้างบนนะก็จะเป็นห้องคุยส่วนตัว <laughs> มันอยู่นี่ก็ส่วนตัวคือเก่าล่ะค่ะคุยคนเดียวอยู่ผู้เดียว พ่อใหญ่ก็อยู่ข้างนอก ค่ะวันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกสู้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันบ่ฝนบ้านเฮาตกจักหน่อยไปน้ออากาศยังร้อนอยู่เหมือนเดิมแม่นบ่คะแต่ว่าจักหน่อยนี่ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะคะก็หวังว่าอากาศคงจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าสวีเดนตอนนี้นะอยู่ในช่วง springtime นะคะแต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะทุกคนจังมื้อเช้านี่อยู่นี่-4องศาพุ่นนะคะ แต่ว่าตอนเที่ยงตอนบ่ายบ่ายมาก็อยู่ที่7-8องศานะคะทุกคน ลมวีวีก็เฮ็ดให้บรรยากาศหนาวคือเก่าล่ะค่ะ <laughs> ค่ะมื้อนี้เราก็มาคุยกันเบาๆคือเก่านะคะ เมื่อวานนี้ข้อยก็ได้เว้าให้ทุกคนฟังนะคะว่ามีเรื่องดีๆสองเรื่องเกิดขึ้นในมื้อเดียวกันนั่นก็คือเรื่องแรกข้อยทำข้อสอบทดสอบทำงานในร้านนะผ่านนะคะ แล้วก็พ่อใหญ่ฝรั่งก็ซ่อมรถจนสามารถขับแล่นได้แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องหาซ่อมหม้องเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปตรวจสภาพนะคะ เพราะว่าการตรวจสภาพในประเทศสวีเดนจะต้อง perfect 100% นะคะเขาถึงจะอนุญาตให้ใช้รถใช้ถนนนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะจอดมาเป็น10กว่าปีนะคะ ตอนที่ไปซื้อเจ้าของเขาก็ว่าบ่ได้ใช้งานเพราะว่ามันขับบ่ได้นะคะพ่อใหญ่กับฝรั่งก็ต้องเช็คอย่างละเอียดเลยล่ะค่ะว่าอาจจะต้องไปตรวจสภาพให้ผ่านนะคะแล้วสำหรับเรื่องที่ข้อยทำบททดสอบเฮ็ดข้อสอบผ่านข้อยก็เฮ็ดข้อสอบในครั้งเดียวก็ผ่านเลยนะคะ มีหลายคนนะคะที่ใช้เวลาในการทำข้อสอบนะหลายครั้ง แต่ว่าถ้าเราทำข้อสอบหลายครั้งคะแนนเราก็จะบ่ดีนะคะ การทำข้อสอบของข้อยครั้งนี้ข้อยก็ได้ 95% นะคะทุกคนมันก็บ่ถูกเบิดทุกข้อนะคะ เพราะว่าข้อยก็บ่ได้เก่งภาษาสวีเดนนะคะ ได้ให้เพิ่น godkänt ก็ถือว่าโชคดีโอเคแล้วนะคะทุกคนมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะคะสำหรับต่างด้าวที่จะมาทำข้อสอบภาษาสวีเดนนะคะการทำข้อสอบภาษาสวีเดนเขาก็ให้วิดีโอมาให้เราฟังนะคะ ฟังวิดีโอเสร็จแล้วเราก็มาอ่านนะคะทุกคนอ่านแล้วเราก็อันใดเราบ่เข้าใจเราก็ต้องแปลนะคะข้อยก็ใช้เวลาในการแปลเป็นภาษาไทยนานมากนะคะกว่าจะเข้าใจนะคะ แล้วก็มีข้อสอบทั้งหมดแค่ ข้อสอบที่เป็นแบบทดสอบนะมีหลายนะคะ แต่ว่าข้อสอบที่เขาให้คะแนนอีหลีนะมีแค่ 20 ข้อนะคะ แต่ข้อยก็เฮ็ดบ่ถูกหมดทุกข้อดอกค่ะทุกคน แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะคะ เฮ็ดถูก 95% ก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้วนะคะทุกคน <laughs> นะคะ ตอนแรกข้อยก็หวั่นวิตกอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่ผ่านครั้งแรก ครั้งต่อไปข้อสอบอาจจะยากขึ้นอิหยังซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ ข้อยก็เลยดีใจหลายที่เฮ็ดข้อสอบผ่านในครั้งเดียวนะคะ ค่ะ มื้อนี้ข้อยก็จะมาตอบคำถาม บ่แม่นตอบคำถามดอกค่ะ มาอธิบายกับคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่ท่านผู้ชมท่านนี้นะได้เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปเก่านานแสนนานแล้วล่ะค่ะ แต่เพิ่นน่ะอาจจะเพิ่งเข้ามาเห็นนะคะ ก็เลยเขียนคอมเมนต์มื้อวานนี้นะคะ เรื่องที่ข้อยบอกว่าเงินเดือนเป็นแสนนะคะทุกคน ทุกคนคงจะจำได้นะคะว่ามีคลิปหนึ่งตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะคะ ที่ข้อยบอกว่าเงินเดือนเป็นแสนนะคะ ข้อยขอตอบความจริงนะคะว่าตอนนั้นน่ะข้อยทำงานเข้าปีที่ 3 นะคะ แล้วค่าเงินของไทยน่ะก็อยู่ที่ 4 บาทนะคะ ตอนนั้น หมายถึงว่า 1 โครนน่ะอยู่ที่ 4 บาท หรือ 4 บาทจุด 05 หรือ 4 บาทจุด 10 จั่งซี้นะคะ แล้วช่วงนั้นน่ะเงินเดือนข้อยถ้าบ่หักภาษีก็จะเป็นราคาเงินบาทน่ะอยู่ที่ 100,000 นะคะทุกคน แล้วทีนี้ท่านผู้ชมท่านนี้นะก็เลยว่าข้อยเว้าโอเวอร์ ว่าเงินเดือนเป็นแสนจั่งซี้นะคะ ว่าเว้าอิหยังก็เว้าเกินโต ข้อยเว้าความจริงนะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมน่ะบ่เข้าใจว่าข้อยรวมถึงเงินภาษียังบ่ทันได้หักนะคะตอนนั้น นี่ล่ะค่ะ หลายคนน่ะอาจจะบ่รู้ความจริงนะคะว่าเงินเดือนข้อยที่คิดเป็นเงินไทยเท่าใดนะคะ แต่ตอนนี้นะเงินบาทลดลงเยอะมากนะคะ ตอนที่ข้อยมาประเทศสวีเดนใหม่ๆนะอยู่ที่ 4.25 สตางค์นะคะ บางครั้งกะบางเดือนกะ 4.30 สตางค์นะคะ แล้วพอข้อยทำงานไปได้ 2 ปี 3 ปี เงินบาทกะแข็งค่าขึ้นนะคะ ก็แลกได้น้อยกว่าเก่านะคะ เลยเฮ็ดให้เงินเดือนนะเป็นเงินไทยน่ะน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราจะแลกเงินได้น้อยกว่าเก่านะคะ หวังว่าท่านผู้ชม หวังว่า FC คงเข้าใจในคำอธิบายของข้อยนะคะ แล้ว ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เงินเดือนของข้อย ข้อยก็ได้เว้าไปในคลิปของยังบ่ทันได้โดนนะคะ ที่ข้อยบอกว่าเพื่อนร่วมงานที่ทำงานมา 15 ปีได้เงินเดือนนะเยอะ 38,000 นะคะ ได้มากกว่าข้อยนะอยู่ 12,000 นะคะ นั่นก็คือหักออกจาก 38,000 หักออก 12,000 ก็เหลืออยู่ 26,000 นั่นก็คือเงินข้อยในปัจจุบันนะคะทุกคน แต่ว่า 26,000 กว่านะคะ แต่อันนี้นะยังบ่ทันได้หักภาษีนะคะ นี่แหละค่ะ ข้อยเลยอยากที่จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะ ตามจริงแล้วนะบ่ต้องมาอธิบายก็ได้นะคะ แต่ว่าข้อยนะเป็นคนที่ชอบที่จะมีความชัดเจน อยากที่จะให้ทุกคนนะบ่คาใจนะคะ อันนี้คือโตข้อยนะคะทุกคน ในเรื่องต่างๆที่ข้อยเอามานำเสนอในช่อง YouTube ของข้อย สามารถถามได้นะคะ แล้วข้อยก็เว้าความจริงให้ทุกคนฟังมาตลอดนะคะ เพราะว่าเรื่องราวในชีวิตของข้อยบ่แม่นเรื่องราวที่ปรุงแต่งขึ้นนะคะ เป็นเรื่องจริงล้วนๆนะคะ บ่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือน เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับอิหยังก็ตามนะคะ รอบข้างรอบแอวข้อย บ่ว่าจะเป็นเรื่องของสามี ของญาติพี่น้อง สามี ของหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของข้อย ข้อยก็จะเว้าเรื่องจริงทั้งนั้นนะคะ นี่ล่ะ แล้วเรื่องที่ข้อยเว้าเกี่ยวกับเงินเดือน ข้อยก็บ่ได้เว้าโอเวอร์นะคะ ข้อยเว้าเรื่องจริงนะคะ ถ้าเรื่องจริงที่ข้อยเว้า ท่านผู้ชมท่านนี้รับบ่ได้ ข้อยก็ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าข้อยน่ะเป็นคนจริงคนตรงนะคะ ชอบที่จะพูดแต่เรื่องจริงนะคะ ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ มื้อนี้นะก็พาทุกคนมากินหมกปลาแซลมอน แล้วก็มาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนเป็นแสนให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ว่าข้อยนะเว้าความจริงนะคะ ค่ะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คุณพระคุณเจ้ารักษา เทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย